รื่องของกิจกรรมที่มีกันทุกวันนะครับก็คือการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
สู้โควิดสำหรับร้านที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นร้านข้าวต้มกระดูกหมูสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดคุณเป็นร้านข้าวต้มในตำนานเขาบอกเปิดขายตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เฮ้ยนานนั้นน่ะ
นานมากบอกเลยว่าร้านข้าวต้มร้านนี้เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือตัวข้าวต้มและกระดูกหมูอ่ะคือเขาจะต้มพร้อมกันในในหม้อใบใหญ่
เฮ้ย
และปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างดีนะการที่ต้มกระดูกหมูเยอะเนี่ยคือเยอะมากๆในแต่ละหม้อมันจะทำให้น้ำซุปหวานธรรมชาติได้ข้าวต้มที่เข้มข้นหอมหวานติดลิ้นทุกคำติดใจทุกคน
เออ โอ้จริง <laughs> ผมชอบคำว่าติดลิ้นนี่แหละ
ใช่ไหมติดลิ้นทุกคำติดใจทุกคนนี่ท็อปปิ้งที่น่าสนใจก็ตอนหลังเนี่ยเขามาเพิ่มเพื่อให้ลูกค้าได้มีความหลากหลายทางการรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ
เออ เออ ครับ
เขาเรียกว่าข้าวต้มห้าสหายเพราะว่ามีทั้งกระดูกหมูใช่ไหมหมูเด้ง
เฮ้ย อ่า อ่า
หมูกรอบหมูบะเต็งและกระเพาะหมู
ครับ
และนอกจากนี้ยังมีข้าวต้มอื่นๆด้วยนะคุณผู้ชมใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่งสองสามแชะ
หนึ่งสองสามแชร์เอาใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณก็สามารถเข้าไปดูกติกาได้ที่ Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวี
ใช่แล้วค่ะพวกเราจะช่วยรีวิวและโปรโมทสินค้าของคุณผู้ชมแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะจ๊ะ
ครับ